สรุปปฏิทินการสอบของเด็ก 69 นะคะ พี่รวมไว้ให้ครบ 1 หน้าแล้วสามารถกด save กดแชร์จากคลิปนี้ไว้ได้เลยค่ะ เริ่มต้นนะคะจาก 30 ตุลาคมจนถึง 6 พฤศจิกายนนะคะ จะเป็นช่วงที่รับสมัครสอบวิชา TGAT TPAT 2-5 ค่ะ สามารถเลือกสอบได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสอบด้วยคอมพิวเตอร์ อันนี้จะเปิดสอบเฉพาะวิชา TGAT แล้วก็ TPAT 3 ค่ะ รายละเอียดสามารถดูเพิ่มเติมได้เลยนะคะ และสอบด้วยกระดาษค่ะ ตามไทม์ไลน์นะคะ ถัดมาเนี่ยจะเป็นการรับสมัครสอบ TPAT 1 วิชาเฉพาะกสพท วันและเวลานะคะ สามารถรอประกาศจากทางกสพท ได้เลยค่ะ และช่วงเวลาที่สำคัญนะคะ ก็จะอยู่ในช่วง 13-15 ธันวาคมค่ะ จะเป็นช่วงที่สอบวิชา TGAT แล้วก็ TPAT 2-5 ค่ะ วันที่ 25 ธันวาคมปี 68 นี้นะคะ ก็จะประกาศผลสอบ TGAT แล้วก็ TPAT 3 สำหรับน้องๆที่สอบด้วยคอมพิวเตอร์ค่ะ และน้องๆเนี่ยสามารถขอทบทวนผลคะแนนสอบได้ด้วยนะคะ ในส่วนของปี 69 นะคะ เปิดมาเนี่ยวันที่ 13 มกราคมค่ะ ก็จะเป็นการประกาศผลสอบ TGAT TPAT 2-5 สำหรับน้องๆที่สอบด้วยกระดาษนะคะ และน้องๆก็สามารถขอทบทวนคะแนนสอบได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และวันที่ 30 มกราคมจนถึง 8 กุมภาพันธ์นะคะ จะเป็นช่วงที่รับสมัครสอบวิชา A-Level ค่ะ ซึ่งรูปแบบการสอบนะคะ ก็จะเป็นการสอบด้วยกระดาษเท่านั้นค่ะ และวันที่ 14 กุมภาพันธ์ปี 69 นะคะ เป็นช่วงที่น้องๆ สอบ TPAT 1 วิชาเฉพาะกสพทค่ะ และอีกช่วงที่สำคัญเลยนะคะ นั่นก็คือ 14-16 มีนาคมค่ะ เป็นช่วงที่น้องๆ เนี่ยสอบวิชา A-Level ค่ะ หลังจากสอบ A-Level เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีการประกาศเฉลยคำตอบ A-Level และเปิดระบบรับข้อโต้แย้งเฉลยวิชา A-Level ค่ะ และวันเวลาที่สำคัญอีกวันหนึ่งเลยนะคะ นั่นก็คือ 20 เมษายน ปี 69 ค่ะ จะเป็นการประกาศผลคะแนนสอบวิชา A-Level ค่ะ ซึ่งน้องๆ ก็จะสามารถขอทบทวนผลคะแนนสอบ A-Level ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และนี่คือตารางสรุปไทม์ไลน์ทั้งหมดที่เด็ก 69 ต้องสอบนะคะ สามารถกด save กดแชร์จากคลิปนี้ได้เลยค่ะ และก็อย่าลืมกดติดตามช่อง OpenDurian TCAS นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการเรียนต่อมหาวิทยาลัยค่ะ